ถ้าจัดอีก ถ้าเมียให้มาผมก็มานะฮะ
แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าหักกับเมียจริงไหม
จริงครับ
เอาวันนี้ตบมือให้พี่โด่งหน่อยครับเลิกกับเมียครับ
เฮ้ย
เลิกกับเมียครับวันนี้ตบมือให้คนจริงเลิกกับเมียมางานนี้เลิกกับเมีย
ไม่แค่หักชั่วคราวครับ
ไม่ใช่ได้ข่าวว่าเลิกจริงเปล่าจริงเปล่า จริงเปล่าจริงแทงไว้จริงเปล่าจริงเปล่า ดูไลฟ์หรือเปล่า
พอเอ็กมึงอย่าเผากู พอครับพอครับ
อ้าวยกทุกคน ยกแก้ว ยกแก้วครับยกแก้วยกแก้ว ยกให้พี่โด่งมางานนี้เลิกกับเมียครับ
เดี๋ยว
ยก
เอ้าโคตรเป็นเกียรติเลยครับใจโย ใจโย
คลิปแล้วไงตอนแรกว่าจะไม่มาแต่แกก็มาแกหักกับเมียเลิกกับเมียยอมเลิกกับเมียเพื่องานนี้ขอเสียงตบมืออีกทีครับพี่โด่งครับ
ผมครับผมครับ
ถ้ากลับไปแล้วคืนนี้จะกระโดดถีบหน้าแม่งเลยนะ
น้ำแตงกวาต่อ
เดี๋ยว ยกให้หมดนะครับพี่ฉลองว่าพี่เลิกกับเมีย เอ็กมึงถ่ายไว้ยกเลิกกับเมีย เลิกกับเมียเฮ้ย
พี่โด่งบอกว่าจะยกสองแก้วเลยดีใจมาก
สองแก้วเลยดีใจมาก
ยกให้สองแก้วเลย
ไม่มันผสมน้ำผมกินโซดา
โอเค ยกให้เลิกกับเมียครับพี่ขออนุญาต